สวัสดีค่ะ รู้เลยว่าทุกคนชอบการเรียนที่ต้องออกไปนอกห้องเรียนนะคะ วันนี้ก็เลยมาเพิ่มในส่วนของการฝึกค่ะ เราฝึกยังไงดี เพื่อจะได้จำได้รูปคือสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะว่าการได้เห็นนะคะ มันทำให้เราจำแม่น แล้วก็ง่ายต่อความเข้าใจด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรจะบอกได้เป็นพันคำเท่ากับรูปหนึ่งคำนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะวิธีการใช้เดี๋ยวจะให้ลิงก์ของเว็บนี้ไปด้วยนะคะ ในหัวเรื่องนี้เราจะเรียนกันเรื่อง Voertuigen นะคะ Voertuigen ก็คือยานพาหนะนะคะ วิธีการใช้เว็บเขาง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ฟังรวมทั้งเห็นด้วยว่ามันเขียนอย่างไรนะคะ ด้วยการไปกดที่รูปเลยค่ะ อย่างเช่น เราก็ฝึกออกเสียงตามไป de helikopter นะคะ ออกให้ชัดนะคะ ไม่ต้องทำตามสิ่งที่พี่ไม่ดี ไปทำตามในสิ่งที่พี่ทำได้ดี หรือไปฟังสิ่งที่ถูกต้องที่พี่นำมาเสนอให้นะคะ เราลองตัวต่อไปค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ วิธีการสำหรับการเรียนก็คือ เห็นรูปปั๊บ เห็นคำเขียนปั๊บ จดลงในสมุดของเราค่ะ และอย่างที่เตือนเสมอก็คือ จดและเน้นตัวที่เป็น het woord ให้ดีนะคะ เพราะว่ามันจะมีความสำคัญต่อไปในอนาคตค่ะ เดี๋ยวในตอนถัดไปเราจะมาเรียนกันค่ะ ว่าทำไมเราถึงจำเป็นที่จะต้องรู้ให้ได้ว่าคำนามนี้เป็น de หรือเป็น het woord นะคะ และที่สำคัญคำพหูพจน์ทุกคำเป็น de นะคะจำตัวนี้ไว้เป็นกฎเกณฑ์ให้ขึ้นใจค่ะ เรามาลองฟังไปด้วยกันนะคะ Het ตัวแรก เห็นไหมคะ อย่างน้อยนะคะ ในหัวเรื่องของยานพาหนะ มีตัวเดียวเท่านั้นที่เป็น het het vliegtuig และเราจะไม่ลืมเลย ถ้าเราใช้วิธีนี้ในการเรียนค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในตอนถัดไปจะได้มารู้กันว่าทำไม de กับ het มันสำคัญสำหรับการเขียนภาษาดัตช์ขนาดนี้ค่ะ